ครับสำหรับวิธีกำหนดขนาดนะครับ ให้มาที่ Drafting ก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาตรงสัญลักษณ์ลูกศรลงเล็กๆนี่ครับ เข้ามาแก้ไขก่อน ตอนแรกให้น้องเข้ามาตรงนี้นะครับ Leader ลูกศรของน้องอาจจะปรากฏเป็นลูกศรแบบนี้เนาะ ตามภาพนี้ให้เปลี่ยนเป็นลูกศรทึบนะ ให้ติ๊ก Dimension เริ่มจากอะไรกันติ๊ก Solid ติ๊ก Variable Leader เป็น Both แล้วก็ Inside แล้วก็ติ๊ก Dimension เนาะ แล้วก็ติ๊ก Fillet แล้วก็มาใส่เป็นความกว้างเป็น 3 ความสูงเป็น 1 เนาะ อันนี้คือขนาด ของลูกศรนะครับ ให้ติ๊กเป็นลูกศรทึบเนาะในการบอกขนาด ส่วนตัวอักษรก็ยังไม่ต้องแก้ก็ได้ให้แก้ตอนนี้ก็ได้ Text Height ให้ใส่เป็น 3 ครับ ส่วน Tolerance ไม่ต้องใส่ โอเคนะ กดโอเคไปเลย โปรแกรมจะบอกให้ยอมรับการตั้งค่าก็ติ๊กโอเคไป อันดับแรกเมื่อเข้า Drafting เนาะให้มาที่ Horizontal เนาะ การบอกขนาด ระยะห่าง ถ้าเราต้องการบอกขนาดของ วงกลมตรงข้าง2วงให้มาคลิกตรงกลางเลย มันจะขึ้นเส้นสีขาว ด้านล่างเราติ๊ก1ครั้ง แล้วก็ มาตรงกลางเหมือนเดิมครับ ติ๊ก2ครั้งลากลงมาบอกขนาดให้อยู่นอกชิ้นงานนะครับ ติ๊กถูก แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายมือ ให้เปลี่ยน อันนี้แล้วถ้าเราเปลี่ยนไปเมื่อกี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ กด Enter 1ครั้ง โอเค ถ้าเราต้องการ ใส่ radius เนาะก็มาที่ Circular คลิกที่เส้นเลย กด Enter 1ครั้ง แล้วก็ กดถูกครับมาที่ Horizontal อีกครั้ง วิธีบอกมุมนะครับ มาที่ Angular คลิกที่เส้นล่าง1ครั้ง คลิกที่เส้นบน1ครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมา ทางด้านขวามือเนาะ กด Enter โอเค แล้วก็บอก Diameter นะครับ มาที่ Circular คลิก Enter ก็จะได้ Diameter คลิกอีก1ครั้ง คลิก Enter โอเคนะครับ การ บอกขนาดก็แนะนำคร่าวๆเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ